สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นายฮ้อยซีแปดนะครับพาพี่พาน้องมา ยามคอกพอสุดใจครับพอหวังนะครับมื้อนี้แยกเป็นคนละคลิปของพอ สุดใจอีกคอกหนึ่งของพอหวังอีกคอกหนึ่งนะครับ ปรากฏว่ามีที่เด็ดอยู่ โคมหนึ่งนะครับมีมีอยู่สามโคม โคมหนึ่งเดี๋ยวพอ สุดใจไปหาใบผสมอยู่นะครับเมื่อกี้เพิ่นหยิบมาผิดใบ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เบิ่งว่างามไว้ถ่า ครับ โคมนี้นะเพิ่นว่า เดี๋ยวพอไปหาใบก่อน ครับผมพอสุดใจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โคมนี้หลายบันไดพ่อนี่
แปดหมื่นห้าพันนะครับ
แปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ เป็นลูกตัวเมีย ลองเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เป็นแม่ลูก
แม่ลูก พี่น้องกำลังหาโคมตัวเมียอยู่นะครับ ลองเบิ่ง
ต่อได้ธรรมดาแหละครับ
<laughs> ต่อได้นะครับต่อได้ แม่สูงบหลุดร้อยห้าสิบห้าเซนนะครับ มีอยู่สามโคม
ลูกแม่
จูงยางเบิ่งพอเบิ่งผู้ลังคนบอก ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคอมเมนต์เพิ่นว่าให้นายฮ้อยซีแปดทายเบิ่งหางนะครับทายเบิ่งกกหางแล้วก็ทายเบิ่งเล็บให้ผมน้ำแน่นะครับพอ เบิ่งเล็บเบิ่งหางเพื่อประกอบการพิจารณาบางคนเพิ่น เพิ่นอยู่ไกลอยู่ต่างประเทศเนาะพอเนาะเพิ่นเพิ่นอยากเห็นบางคนนั่น เผลอในสนามเขาบ่ได้ถ่ายเล็บให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ
เบื้องดากเบื้องก้นฮะ
ครับเบิ่งดากเบิ่งก้น แปดหมื่นห้ามาตากแดดปกติ หัวลังกล่องในหอยซี่แปดก็จักเป็นหยังช่วงนี้ ปกแดงดีนะครับจุดจุดนี้แดงดีผมหามุมกล่องงามๆฝากพี่ฝากน้อง ครับกกหางลูก รับประกันขาทกขาถอนหมดลูกออกเนาะพอเนาะ
รับประกันรับประกันคุณภาพ
ครับผมโดยทีมงานพอสุดใจเฮา เจ้าของเก่าเพิ่นว่าทับแล้วนะครับแต่ว่าพอว่า
ของเพิ่นว่าทับแล้วล่ะ
แต่ว่าพอว่าเพื่อความชั่วพอพออันบ่ได้รับประกันทองเนาะตัวนี้เนาะ
บ่เฮาบ่ได้ทับกับเฮา
ครับผม
ใบทับกับมี
ใบทับก็มีนะครับใบทับก็มีแต่ว่าเบิ่งด้วยสายตาพอเพิ่นก็บ่ กล้ารับประกันว่าทองขายในราคาทองว่างถ้า ถ้าทองแม่นี่ใบมันเขียนว่าซีไว้นะครับพี่น้องลองเอาไปนี่เบิ่ง แต่ว่า
ในใบก็จี้ไว้ล่ะ
ครับผมในใบบอกว่าทองทับซีไว้มานะครับแต่ว่าพอว่าจะให้พ่อรับประกันว่าทองเถอะนะพอเนาะ
มันบ่ได้ทับกับเฮาใบก็มีอยู่
ครับผม แต่ว่าเอาในราคาทองว่างแปดสิบห้าเนาะพ่อโคมนี่ แปดหมื่นห้าพันบาท เพิ่นว่าผู้ลังคน เพิ่นบอกมาเบิ่งหนามันนำเนาะ เบิ่งหนารอหนาใส่ได้บ่ ครับถ่ายแม่ก็ บางคนเพิ่นสิมักกกหางใหญ่ๆนะพอนะเพิ่นว่ามัน เลือดสูงกกหางมันสิใหญ่ นะครับ ทางหลังก็เกือบถ่วมหัวพอสุดใจเลย
แม่ใหญ่แม่สางอยู่ดอก
ครับผม ลูกประมาณจากโตแล้วพอนี่
ลูกสองเนี่ยย่างไร
ลูกสองนะครับลูกสอง
ลูกสองลูกสอง ไม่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 อยู่
ครับผม กันมากน้ำบ้านจังสี่กันได้ท้ายรอบๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งอยู่นะครับแต่ว่าขันไปสนามบางเทือออกมาไกลจังสี่ ก็ลำบากอยู่ ครับผมนี่โคมนี่แปดหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้นะพ่อเนาะ ครับผม ครับผมนี่อีกโคมหนึ่งนะครับโคมหนึ่งลูกโตผูนะครับโคมนี่หลายไปไหนพอนี่
หมื่นแปดพันนะ
หกหมื่นแปดพันนะครับ ตัวนี้เพิ่นก็ว่า ทับโตมาเนาะพอเนาะ
ทับโตทับโค้มโตแล้วนะ
อืมประมาณจักเดือนพอ
เพราะว่าประมาณสี่เดือนนี่แหละ
สี่เดือน สี่เดือน กะ บอว่าทองเนาะพอเนาะราคานี่แหละ
บ่ได้ว่าดอก
ครับเพราะว่างวดซื้อมาคือกัน
มันบ่ได้เสื่องกับเจ้าของ
ครับ
ซื้อให้เจ้ามา
อืม ครับหน้าตาพอดีผมขึ้นโน้นเนี่ย หมื่นนะ พอล่องเอาออกไปทางผุนเบิง ปิดท้ายซ่าๆชัดๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งนะครับ บางโตบาง คนเพิ่นสิซื้อง่วยยี่หลีเพิ่นว่าอาจารย์ขอชัดๆกกหางขอเล็บขอหน้า ในบ้านนี่จัดให้ได้เลยนะครับ
ยังว่าซื้อเพิ่นมาว่าว่าเจ้าของ
ครับผมโตนี่เล็บเล็บดีเนาะพอเนาะเล็บบ่มีปัญหา
บ่มีปัญหาดอก
บ่มีปัญหา เนื้อหนัง
แข่งขาก็บ่มีปัญหา
ตัวนี้ก็สิสูง ประมาณ อยู่ร้อยสี่สิบห้าเซน ครับ
ตัวนั้นร้อยห้าสิบ
มาเลือกได้นะครับบ้านโพ้นสูงตำบลโพ้นสูง อำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะครับถามหาพอสุดใจหูเบิดบ้านนั่นว่าพอ
โอ้มัดโอ้มัด
<laughs> ประสบการณ์ ข่าวว่าข้างว่ามาจากปีแล้วพอ
โอ้ย นับลงแล้วล่ะ
<laughs> ผู้ลูกสาวเพิ่นว่าบ่ต่ำอายุพอเจ็ดสิบปีแล้วแมันบ่พอ
เจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบแล้วนะครับ แข็งแรงอยู่ ขาถกขาถอนทีมงานนี่บ่มีปัญหานะครับ
หาบ่มีปัญหา
แหงแต่มาซื้อบ้านพี่น้องก็ฮู้จักบ้านเพิ่น ดีกว่าไปซื้อในสนามเนาะผมว่าเนาะเฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยวพอเพิ่นก็สิไปสนามอีกอยู่เพิ่นไปบ่ทันนัดนี่ก็สิพ้อกันอยู่ในสนามหลายนี่โคมหนึ่งนะครับ
อ้าวพวกลูกเล่ไปใส่
ผมโคมโคมเล่นี่เป็นชุดเก่าเนาะครับ
เก่า
ชุดเก่าก็สิอยู่บ่หลุดร้อยห้าสิบเซนโค้งขึ้นใหญ่มาห้องไว้หลายปานใดพอนี่
ห้องหกหมื่นสามพัน
หกหมื่นสามพัน พอว่า ถ้าแยกลูกเดี๋ยวพอ
โค้งสั่งนี่ แยกลูกก็ แล้วแต่จะคุยกันได้
<laughs>
<laughs>
ลองเบิงลองเบิงนะครับเพราะว่าเพิ่นติดให้อาจารย์แยกเอาว่าท่านได้ราคากันอยู่ให้พอเพิ่นห้องขายทาง
แล้วแล้วแต่
YouTube ก่อน ว่า พอหวังว่ามันขึ้นโค้มลูกอยู่เนาะพอเนาะ
นี่มันกำลังขึ้นแล้วครบครบแล้ว
ใกล้สิขึ้นแล้วนะครับแยกออกไปนี่ครับ สายเหนือก็มี
เจ้งทองมันอ้วนหรอกว่า
ครับผม น่าจะเป็นเล่หลอดอยู่นะครับเบิงสวดเบิงทรงแล้ว
เป็นหลอดอยู่ดอก
เป็นหลอดถ้าหลอดนี่ก็สิประมาณเลือดห้าสิบเซนเออ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเลือดห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ หมู่ว่านพอพรว่าผมทายแม่เล่เพิ่นนำหาแม่เล่คือผมอยู่เพิ่นว่าเขามานี่พอขายก่อนชุด ชุดโตเล่แม่แม่พอ
โอ้เล่แม่เล่แม่
ครับ หมู่ครับ
ขายไปพูน
ครับ
ขายไป
ไป ทางบ้านไส้ท่องเพิ่นมาเบิ่งมื้อนั้นครับ
บุรีรัมย์ ขายบุรีรัมย์ เล่แม่
กกหางนะครับกกเอะโคนหาง ทั้งสองตัว เล็บ
คันเล่เล่เถอะกับเล่แม่คนคนถือว่ามากเล่เถอะพอ
<laughs> เล่เถิกมันแพงพอเดี๋ยวนี้คันเทียบราคากันโตหัวแต่พองัวผูแพงกว่างัวแม่
นี่ละต่อกันได้คุยกันได้อยู่มักกันน่ะ
ครับผม ก็ผู้ใดสิเอาไปใส่เหล่ก็ลองเบิ่งนะครับนี่คันใส่เหล่มันก็สิออกมาประมาณนี้แหละแม่จังสี่นะครับ
แม่กำลังสิโค้มสิขึ้น
ครับผมวางหันผมมามันก็ขึ้นโค้มลูกอยู่ พอสุดใจผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องนะ ครับ ขอบคุณพอสุดใจเทคนิคเก้าพออยู่ในสนามกับจกจังสี่รวยก้อนมูเลย ศูนย์แปดสอง แปดเก้าหนึ่งเจ็ดสามสองหนึ่งนะครับพอสุดใจ บ้านโพนสูงตำบลโพนสูงอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะครับขอบคุณพอสุดใจหลายๆตั้งแต่หูจักกันในสนามงัว ในหอยซี่แปดก็ได้นำมาหอดบ้านนะครับ เป็นคนแรกที่ในหอยซี่แปดโทรหาช่วงโควิดว่าอยาก มาขายงัวซอยพอ <laughs> พอเพิ่นว่ารับพอดีเพิ่นได้โทรเบอร์โทรผมจากพอหวังกันเลยได้มาซอยกันนะครับ ครับสามโคมงามๆมีนายสนามมีนายหอยมีนายหอยซี่แปดแล้วกับผู้ชมทุกคนนะครับที่รับชม
ผมเป็นคนมางัวบ่ขาดดอกงัวขาย
ครับพอขาดจากเถือกของนี่
เพราะว่ามันใส่ได้เติบละ
ทางผุ่นผสมแดงใบเล่ใบเพิ่นยิบใบมาผิดวังหันพี่น้องมาหลักเอาเด้อ พอกับ <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพอหวังพอเดี๋ยวไปเบิ้งคอกพอหวังอีกเนาะ
ครับครับครับ
ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งคอกพอหวังอันนี้คอก
โคมหนึ่งอยู่หันมีโคมหนึ่ง
พอสุดใจมีโคมหนึ่ง
บาดหัวออกไปยัง
ครับผม
หาไผสม
เออ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับเอาไว้พอกันคลิปหน้า จากสิเป็นสนามหรือเป็นคอกนะครับรับปากว่าท่านได้ถ้าเป็นคอกก็ได้นะครับ
แล้วแต่จังหวะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ